ปอนด์
เดินเข้าหาครับขยับเข้าไปเพชรประดับ แข้งขวายังติดครับ แข้งขวาของแสนเฮง
แสนเฮงนี่ดูรูปร่างช่วงชกจะได้ลอยนะครับออกมานี่ใช้จังหวะนะครับ โอ้เบียดเข้าไปเพชรประดับจับปล้ำใน ที่มุมก็มีหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยนะครับตนเป๋ผู้เป็นพ่อนี่โอ้ยืนกำกับยืนติวเข้มเลยแสนเฮงดูว่าวันนี้จะคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับมาชกในเกมตั้งรับ ปล่อยให้เพชรประดับนี่เดินเบียดเข้าไป มีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็มีหมัดด้วย ดูนะครับโอ้ยออกซ้ายทีขวาทีนะครับไม่ยอมนะครับ โอ้ยเตะเจาะยางเอาต้องเดินให้เร็วกว่านี้แหละครับเพชรประดับ
เดินเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับเจอศอกดักเอาไว้ วงในครับยังตีไม่ชัดนะครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ เดินต่อลุยต่อครับเพชรประดับ แต่ก็ไม่ได้ผลีผลามนะครับค่อยๆเดินเข้าไป เนี่ยมีหมัดมีแข้งคอยรบกวนไว้ตลอดครับอ้าวแข้งขวาเตะได้ครับเพชรประดับครับโต้คืนด้วยขวาเหมือนกันครับแสนเฮง
แสนเฮงนี่ก็คอยเกี่ยวคอยโต้นะครับอาศัยจังหวะฝีมือไม่มั่วไม่ปะทะด้วย เพชรประดับไม่สนโอ้เบียดเข้าไปยิงหมัดขวาเข้าไปตรงๆนะครับ ขยับขาดวนไปเรื่อยโอ้ยแสนเฮงเตะซ้ายแทงซ้ายแล้วก็ออกมาชกในเกมตั้งรับ แต่ว่าจะรับเยอะไม่ได้ เพราะว่าเพชรประดับนี่ก็ยังคงเบียดตลอดนะครับ บอกว่าเตะได้เตะไปอย่ายุบอย่าย่นให้ผมเห็นนะครับโอ้ยแสนเฮงอาศัยจังหวะนะครับคอยบังคอยโต้คอยเกี่ยว แต่ว่าจะไปชกในเกมตั้งรับเยอะๆไม่ดีพอเพชรประดับนี่ดูว่าจะยิ่งชกยิ่งแรงนะครับ
เพชรประดับบอกว่าพลิ้วได้พลิ้วไปเพื่อนอ้าวแม่ไปโดนกระจับครับ อืมยังอยู่ครบสองฟองหรือเปล่าครับเดินเข้าหาต่อครับเพชรประดับ ขวาเตะเข้าไปครับ แหมดูครับแม่จุกจิกเหลือเกินครับ แล้วไปดักเสียบแล้วโดนกระจับอีกแล้วครับโอ้พยายามฟ้องกรรมการเลยครับเพชรประดับครับ สองทีแล้วครับ <laughs> อ่านปากว่าแบบนั้นนะครับ
เอาละครับกรรมการก็เพราะว่าชกต่อนะครับมาชักโมโหนะครับเบียดเข้าหา มีแข้งขวาหมัดขวา โอ้ยดูขยับเข้าไปแข้งขวา ออกแม่นกว่าครับแสนเฮง เพชรประดับ ดูจะช้านะครับก็ต้องพยายามเบียดแล้วครับเดินให้เร็ว เข้าไปมีหมัดขวานะดูว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ มีแข้งขวาด้วย ชกในเกมตั้งรับมีแข้งขวาเอาไปเอ้าโอ้ย มาดูกันที่วงในตีได้หรือไม่ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
สี่หนึ่งเลยเหรอพี่
ยกที่สี่ครับอ้าวเปิดมายกนี้นี่วงในอย่างเดียวครับ เล่นของหนักของแรงใช้ความแข็งแกร่งวัดกันแล้วครับยกนี้
นอกดูจังหวะเป็นรองนะครับเข้าในดีกว่าครับ
ต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวปล้ำในนะครับไปยืนคุยไม่ได้แสนเฮงนี่ดูจะได้เร็วกว่าแล้วก็อาวุธมวยก็จุกจิกกว่านะครับดูนะครับดูจังหวะการล็อกโอ้โห ไม่สนเพชรประดับก็พยายามจะปล้ำในแล้วก็เด้งตีเรียกเสียงเชียร์จากแฟนมวยได้ลั่นสนามเหมือนกันเอาละครับสถานการณ์ก็กลับมาเร้าใจอีกครั้งแล้วนะครับถึงตอนนี้เบียดเข้าไปล็อกได้ปั้มได้หรือไม่ได้ตีโอ้โห เอาแสนเฮงก็พยายามจะหักจะเทนะครับแต่ก็ยังไม่ล้มนะครับเพชรประดับก็เด้งตีได้
โอ้โห
สวยๆเลยครับ
อ่าคึกขึ้นมาครับเกมของเพชรประดับครับ
อืม
ในอย่างเดียวครับ หมายที่วงในอย่างเดียวครับแต่งตัวนานตีไม่ตีตีไม่ตีครับหมุนไปหมุนมาติ้วติ้วครับยังไม่มีจังหวะไม่สบโอกาสในการตีครับ
ล็อกได้อย่างเดียวแหละครับจังหวะตีไม่มีครับลุยต่ออุ้ยจูบศอกไปทีครับจับในเพชรประดับหักเหลี่ยมนี้สวยครับว่าถือว่าคุ้มครับโดนศอกไปว่าแต่ว่าตัวเองได้ลูกนี้นี่ถือว่าคุ้มค่าครับอ่ะต้องดูครับต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องอุ้ยมีศอกครับทางด้านของแสนเฮงดูในครับแสนเฮงล็อกสะพายแล่นเพชรประดับพยายามล็อกคืนเอาดูครับล็อกได้ลากมาตีได้ไหมลากหมุนต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วครับบังลี
โอ้โหวงในนี่เริ่มจะทำผลงานได้ดีนะครับเพชรประดับ ต้องชวนทะเลาะเบียดไปเรื่อยมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในแสนเฮงก็ล็อกสวยนะครับแต่ก็ตีไม่ได้เอาดูจังหวะการหมุนโอ้โหเป็นเพชรประดับนี่ที่หมุนแล้วก็หาเหลี่ยมแทงได้สวยๆมากกว่าแล้วครับแสนเฮงก็พยายามจะโต้เหมือนกันโอ้โหเกมการชกเอาละครับกลับมาสถานการณ์นี่ถือว่าคู่ขี้สูสีกันอีกครั้งแล้วครับถึงตอนนี้
ตีเข้าไป โอ้โห
อ่ะวงในครับ เพชรประดับครับชวนทะเลาะที่วงในครับบิดบิดบิดมา
อ้าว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  อ้าวยังไงหมดหรือเปล่าแบบนี้อ้าวอย่า
ไปอยู่ที่รักแร้เลยครับ
อย่ายุบอย่าย่นนะครับยุบย่นไม่ได้ครับเอ้าดูครับแสนเฮง พยายามจะแข็งใจตั้งสู้แต่ว่าดูครับเพชรประดับมาแรงเหลือเกินบังลีล็อกคอลากเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าพาทัวร์เลยนะครับกดหัวนี่หายเลยนะครับหัวหายไปเลยนะครับเอามาดูว่าแข้งขวาที่ว่าแรงๆนี่หายไปหมดเลยนะครับไปปล้ำในสู้กับเพชรประดับและดูว่าความแข็งแรงวงในความแข็งแกร่งนี่เพชรประดับดูจะจับได้ดีล็อกได้ดีแล้วก็ปล้ำตีได้ดีกว่าด้วยครับ
โอ้โหพอขึ้นคอได้ครับ
อืม
นี่ครับแกล็อกแข็งเลยครับ พยายามขวางเอาไว้ครับแสนเฮงครับแต่เพชรประดับไม่สนใจครับตีไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ
โอ้โหถือว่าแก้เกมได้ดีครับทางด้านของเพชรประดับครับขณะที่แสนเฮงเองแม่พยายามจะต้านครับแต่ว่ายกนี้นี่ต้องยอมรับครับว่าเพชรประดับวางแผนมาดีแล้วก็ทำได้ดีตามที่วางไว้ด้วยครับ
เรียกว่าเบียดชนไปเรื่อยชวนทะเลาะนะครับไม่สนสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำแล้วนะครับมวยคู่นี้
นะครับ
มาดูครับยังคงเดินต่อเนื่องครับทางของเพชรประดับครับ ขณะที่แสนเฮงครับยกนี้ก็ตั้งรับครับในเกมของตัวเองครับ ไม่ยอมให้เสียเปรียบในจังหวะสุดท้ายแล้วครับยกนี้ต่างคนต่างเน้นครับ
เดินต่อลุยต่อครับ แหมแต่จังหวะนี้ชิงขึ้นคอได้ก่อนเลยครับแสนเฮง แยกก่อนครับแยกก่อน สองนาทีกว่าๆครับยกสุดท้าย
ลุยเพชรประดับไม่สนครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าแสนเฮงนี่ออกมาใช้จังหวะนะครับชิงออกแข้ง ไม่ปะทะด้วยนะครับ เพชรประดับนี่ก็พยายามจะเบียดจะปล้ำเหมือนกันในช่วงต้นยกตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างจะมั่นอกมั่นใจแสนเฮงนี่เดินขยับขู่เลยนะครับเบียดเข้าไปออกแข้งขวา เพชรประดับจะมั่นใจหรือเปล่านะครับถอยตั้งรับแล้วครับโอ้โหมีแข้งขวาคอยโต้แสนเฮงก็โต้คืนเหมือนกันเอาแล้วครับทีมงานนี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวแล้วครับแสนเฮงเบียดเข้าไปขยับเอาโอ้โหแข้งขวา
เกมบีบหัวใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะกดดันทั้งสองคนแล้วครับแม่มาถึงตรงนี้ต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับ
เอาเอาอีกหน่อยหรือเปล่าครับไม่เอาครับ
เอาละครับทีมงานนี่บอกว่าให้แสนเฮงนะครับเดินขยับออกแข้งเพชรประดับนี่ชกชกตั้งรับแล้วโอ้โหโดนไปอีกสองดอกแล้วนะครับ มานกมั่นใจเดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะคิดถูกคิดผิด
นี่ครับต่างคนก็
เพชรประดับนี่ได้ยกสี่นะครับแต่ยกนี้นี่ออกมาชกตั้งรับโอ้โหโดนแข้งแล้วเอาเกี่ยว
โอ้โหนี่แหละครับ
โอ้ก็โต้คืนได้เหมือนกันเนาะ
คนละที
สถานการณ์ก็ยังถือว่าคู่ขี้แล้วครับ
คู่ขี้สูสีครับ เป็นยกที่ต่างคนต่างระมัดระวังครับในช่วงครึ่งทางของยกนี้ก็ออกมาชิงจังหวะแล้วก็ออกอาวุธกันได้เต็มที่แล้วครับมาถึงตรงนี้ก็ รอเวลาครับรอเสียงระฆังครับแล้วก็ไปวัดใจกรรมการครับว่ามองมุมไหนคิดเหมือนตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องลุ้นกันต่อครับอีกสามสิบวินาทีครับ
อ่าแล้วบิดเหลี่ยมนี้ครับ ล้มลงมาทั้งคู่ครับ
โอ้โหนี่นะครับมาได้จังหวะสุดท้ายนะครับพลิกเหลี่ยมนิดเดียวล้มกิ้งลงไปเลยนะครับโอ้ดูจะมั่นใจแล้วครับเพชรประดับ แสนเฮงก็ ออกไปเต้นนะครับ ทีมงานบอกให้เดินเบียดเข้าไปเอาจะต่อยหมัดจะปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับกรรมการต้องแยกก่อนครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ตั้งตั้งแต่ร้อยละบาท
หันไปชูมือให้เพชรประดับนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยนะครับมวยคู่นี้